สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในโอกาสครบรอบ 120 ปีของการสถาปนากรมชลประทาน ผมต้องขอแสดงความยินดี และก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเพื่อนข้าราชการ และบุคลากรของกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในนามของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง ต้องกราบขอบพระคุณกรมชลประทานครับ ที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีความชัดเจนและก็สามารถที่จะกำหนดเส้นทางการทำการเกษตรได้ วันนี้ระบบชลประทานต้องยอมรับว่าเป็นลมหายใจที่สำคัญของภาคการเกษตร เมืองไทยเรานั้น ประชากรกว่า 80% ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งแน่นอนที่สุดครับว่า การเกษตรนั้น ต้องอาศัยน้ำเป็นหลัก การที่ชลประทานสามารถที่จะกำหนดเขตพื้นที่ สามารถที่จะบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือ คุณภาพที่สำคัญ ของการทำการเกษตร และนั่นคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องเกษตรกรทุกคน ในโอกาสครบรอบ 120 ปีของกรมชลประทาน ผมกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวชลประทานอีกครั้งหนึ่ง และก็ขอเป็นกำลังใจทั้งอำนวยพรให้ทุกท่านนั้นจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประสบกับความสำเร็จในการบริหารงานจัดการน้ำเพราะทุกความสำเร็จของกรมชลประทานนั้น คือความสำเร็จของภาคการเกษตร และนั่นคือลมหายใจที่สำคัญของเกษตรกรครับ